อย่าหวังว่าฉันจะคุกเข่าให้แม้จะปวดรวด
เป็นเรื่องราวของศิลปินลูกทุ่งดาวรุ่งคนหนึ่ง น้องต้นข้าวสุปรียา
ใช่ค่ะ เราจะวิเคราะห์จากการแสดงที่วัดไผ่โรงวัว จังหวัดสุพรรณบุรี
แต่เราไม่ได้จะมาแค่เล่าว่าโชว์เป็นยังไงนะครับ คือเราจะลงลึกไปในเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นบนเวทีคืนนั้นเลย
เป็นช่วงเวลาที่น้องต้นข้าวร้องไห้ออกมากลางการแสดง
ซึ่งมันเป็นโมเมนต์ที่ทรงพลังมากนะ เพราะมันไม่ใช่แค่การแสดงที่ผิดพลาด แต่มันคือการเผยตัวตนที่เปราะบางที่สุดออกมาแบบสดๆเลย
มันเปลี่ยนคอนเสิร์ตธรรมดาให้กลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งไปเลยนะคะ
ใช่ครับ กลายเป็นการเดินทางทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งมาก
เอาล่ะค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่บรรยากาศตอนเปิดตัวกันก่อนเลย พิธีกรบนเวทีนี้แนะนำเธอว่า เพชรเม็ดงามของวงการลูกทุ่ง
โอ้โห
สาวน้อยดาวรุ่งจากเมืองกาญจนบุรี คือแค่คำแนะนำก็เหมือนตั้งความคาดหวังไว้สูงมากแล้วนะคะสำหรับเด็กคนหนึ่ง
ใช่เลย นั่นคือแรงกดดันแรกที่สัมผัสได้เลยนะ แล้วสิ่งที่น่าสนใจมากๆ คือการเลือกเพลงเปิดตัว
อืม
คือเธอไม่ได้เลือกเพลงสนุกๆ ใสๆ ตามวัยเลย แต่เลือกเพลงที่เนื้อหาแบบจริงจังมาก
เพลงเกี่ยวกับเทียนเสี่ยงทายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่งมันต้องใช้ทั้งพลังเสียง แล้วก็อารมณ์ที่ลึกซึ้งในการถ่ายทอดมาก
เหมือนเป็นการประกาศตัวเองเลยว่า
ๆ ว่าหนูไม่ใช่แค่เด็กนะ แต่หนูคือศิลปิน ซึ่งเป็นการเดิมพันที่สูงมากตั้งแต่เพลงแรกเลย
แล้วเธอก็ทำได้ดีมากด้วย แต่ที่น่าทึ่งไม่แพ้กันคือ พอจบเพลงปุ๊บ เธอสลัดโหมดนักร้องเสียงทรงพลังออก
แล้วก็คุยกับคนดูได้เป็นธรรมชาติมาก
เป็นธรรมชาติมากค่ะ เหมือนลูกหลานมาคุยกับญาติผู้ใหญ่เลย มีขอบคุณแฟนคลับที่ตามมาจากออนไลน์
อ๋อ ที่ยอดผู้ติดตามพุ่งขึ้น
ใช่ค่ะ จาก14,000เป็น20,000แล้วก็มีแซวคนสุพรรณ
<laughs>
แบบน่ารักน่ารัก
การเชื่อมโยงกับคนดูตรงนี้สำคัญมากนะ
เออ
มันไม่ใช่แค่การ entertain แต่เหมือนเป็นการสร้างพื้นที่ปลอดภัยทางความรู้สึก
อ่า
ซึ่งพื้นที่ตรงนี้แหละที่มันจำเป็นมากๆสำหรับเรื่องที่จะเกิดขึ้นต่อไป
เพราะหลังจากนั้นเธอเริ่มเปิดเผยเรื่องส่วนตัวมากขึ้น
ใช่เลย
เธอเล่าเรื่องที่น่าสนใจมากค่ะว่า ต้นสังกัดที่แท้จริงของเธอคือกระทรวงศึกษาธิการ เพราะว่ายังเป็นนักเรียนอยู่
<laughs> ฟังดูเหมือนเป็นมุกนะ แต่จริง ๆ มันมีความหมายซ่อนอยู่
มันคือการบอกตัวตนที่แท้จริงของเธอเลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นการย้ำเตือนกับทุกคน และก็อาจจะกับตัวเธอเองด้วยว่า บนเวทีฉันคือศิลปินนะ แต่ในชีวิตจริง ฉันยังเป็นแค่เด็กนักเรียนคนหนึ่ง
มันทำให้ภาพลักษณ์เธอดูน่าเอ็นดูเข้าถึงง่ายขึ้น
และมันสร้างความเห็นอกเห็นใจจากแฟนเพลง ที่มองเธอเหมือนเป็นลูกเป็นหลานไปเลย
และเธอก็เล่าเรื่องที่เชื่อมโยงกับความเป็นเด็กได้ดีมาก คือเรื่องวันเด็กแห่งชาติที่จะมาถึงในวันรุ่งขึ้น
อืม
มันทำให้เธอนึกถึงอดีตที่เคยอยากได้จักรยานมาก แต่ที่บ้านไม่มีเงินซื้อให้
ครับ
พอมาวันนี้ที่เธอพอจะมีกำลัง ก็เลยอยากจะแบ่งปัน ก็เลยริเริ่มโครงการบริจาคจักรยาน 10 คันให้น้องๆที่โรงเรียน
โห
ซึ่งน่ารักมาก คือก็ไปขออนุญาตคุณย่าก่อนด้วย
การเล่าเรื่องนี้มันฉลาดมากนะ คือมันแสดงให้เห็นหลายมิติในตัวเธอ ทั้งความกตัญญู ความเป็นผู้ให้ แล้วก็การไม่ลืมตัวตน
มันไม่ใช่แค่การพูดคั่นเวลาเฉย
ไม่ใช่เลย มันคือการสร้างตัวตนที่น่าเอาใจช่วย ทำให้แฟนเพลงไม่ได้แค่รักในเสียงร้อง แต่รักในตัวตนของเด็กผู้หญิงคนนี้จริง
ๆ แล้วเหมือนเป็นการตอกย้ำภาพเด็กดีเรียนดีเข้าไปอีกนะคะ เธอก็ประกาศข่าวดีว่าจะได้รับโล่เยาวชนดีเด่นแห่งชาติจากกระทรวงศึกษาธิการ
ๆ โอ้โห
โดยมีนายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานเปิดงานด้วย
คือภาพของเด็กสาวที่สมบูรณ์แบบ ทั้งเรื่องเรียน ความสามารถ มันชัดเจนขึ้นไปอีก ซึ่งทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย
ค่ะ
มันคือการปูพื้นฐานทางความรู้สึกที่แข็งแกร่งมาก แฟนเพลงรับรู้แล้วว่าเด็กคนนี้เก่ง เป็นคนดีกตัญญู
แต่ในขณะเดียวกัน ภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบนี้แหละ
อาจจะเป็นดาบสองคมได้ มันสร้างแรงกดดันมหาศาลกับเด็กอายุแค่ 13-14 โดยที่ไม่มีใครมองเห็นเลย
แล้วแรงกดดันที่ว่ามันก็มาถึงจุดที่ระเบิดออกมาจริง ๆ ค่ะ ในช่วงต่อมาของโชว์
ครับ
เธอเลือกเพลงไม่มีวันมาร้อง ซึ่งเนื้อหามันเจ็บปวดรุนแรงมาก
ใช่ เกี่ยวกับการถูกหักหลัง ถูกทรยศ มีท่อนที่ร้องว่า เปรียบเพียงฝนน้ำกรด รสสาดรดบนดวงชีวี
แค่ฟังก็รู้สึกได้ถึงความหนักของอารมณ์แล้ว เลยสงสัยว่าสำหรับเด็กอายุเท่านี้ เขาดึงอารมณ์มาจากไหนเพื่อจะร้องเพลงแบบนี้คะ
นั่นคือคำถามสำคัญเลย และมันอาจจะเป็นคำตอบของเรื่องทั้งหมดก็ได้นะ คือเพลงลักษณะเนี้ย มันเหมือนเป็นกุญแจที่ไขเข้าไปในห้องอารมณ์ที่ลึกที่สุดของศิลปิน
อืม
บางครั้งเพลงมันอาจจะไปสะกิดโดนบาดแผลที่เจ้าตัวพยายามเก็บซ่อนไว้โดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะเมื่อสภาพจิตใจกำลังอ่อนแออยู่แล้ว
ซึ่งก็ดูเหมือนจะเป็นแบบนั้นจริง ๆ เพราะระหว่างที่ร้องเพลงนี้ไปได้สักพัก น้องต้นข้าวก็หยุดร้องกระทันหัน
ครับ
แล้วเธอบอกว่าแมลงเข้าตา
แต่จากสีหน้าแววตาแล้ว มันมีอะไรมากกว่านั้น
ใช่ค่ะ แล้วไม่นานเธอก็เริ่มร้องไห้ออกมาจริง
เป็นช่วงเวลาที่ทุกอย่างบนเวทีคงหยุดนิ่งไปเลยนะ ความเป็นมืออาชีพที่สร้างมาทั้งหมดมันพังทลายลงในวินาทีนั้น เหลือแต่เพียงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังร้องไห้
ๆ ใช่ค่ะ ทีมงานซึ่งเป็นคุณครูของเธอก็ต้องรีบขึ้นมาบนเวที แล้วก็อธิบายกับผู้ชมว่าน้องดีใจที่มีคนรักเยอะ แต่บางครั้งการเจอเรื่องราวในโซเชียลมีเดียมันก็บั่นทอนจิตใจ
คำนี้แรงมากนะ
ของเด็กอายุเท่านี้นะคะ ก่อนที่น้องต้นข้าวจะพูดออกมาเองทั้งน้ำตาเลยว่า เธอไปเลื่อนเจอคอนเทนต์ใน TikTok ที่มาบั่นทอนความรู้สึกทำให้รู้สึกว่าสิ่งที่เธอพยายามทำมาทั้งหมดมันถูกด้อยค่า
โห
จนเคยคิดว่าไม่อยากร้องเพลงอีกแล้ว
คำว่าบั่นทอนจิตใจกับด้อยค่านี่มันรุนแรงมากนะสำหรับผู้ใหญ่ยังรับมือยากเลย แต่นี่คือเด็กที่สังคมคาดหวังให้เป็นเพชรเม็ดงาม
แล้วต้องมาเจออะไรแบบนี้
สิ่งที่น่าสนใจคือความเชื่อมโยงที่เกิดขึ้นพอดี คือเพลงไม่มีวันที่ว่าด้วยการถูกหักหลังความรักน่ะ มันอาจจะกลายเป็นตัวกระตุ้นอารมณ์ความรู้สึกของการถูกด้อยค่าจากโลกออนไลน์ที่เธอพยายามกดเอาไว้
อ๋อ เหมือนความรู้สึกมันซ้อนทับกันพอดี
ใช่เลยครับ วินาทีที่ความเจ็บปวดในเพลง กับความเจ็บปวดในชีวิตจริง มันมาบรรจบกันพอดีจนทะลักออกมา
เป็นช่วงเวลาที่จริงและดิบมาก แต่ที่น่าทึ่งคือหลังจากที่เธอขอโทษแฟนเพลงที่ต้องมาเห็นน้ำตา เธอกลับขึ้นมาทำการแสดงต่อได้แทบทันที
ครับ
เปลี่ยนไปร้องเพลงสนุกๆเพื่อดึงบรรยากาศกลับมา ซึ่งมันแสดงถึงความเป็นมืออาชีพที่สูงมาก
สูงมากจริง ๆ แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็ทำให้เราต้องตั้งคำถามนะว่า วัฒนธรรมแบบ the show must go on หรือการที่ต้องแสดงต่อไปไม่ว่าจะรู้สึกยังไง มันดีต่อสุขภาพจิตของศิลปิน โดยเฉพาะศิลปินเด็กจริง ๆ หรือเปล่า
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากค่ะ แต่สิ่งที่เธอทำหลังจากนั้นมันเหนือความคาดหมายไปอีก
ใช่ครับ
คือเธอไม่ได้แค่กลับมาร้องเพลง แต่เธอกลับมาเพื่อเจรจาต่อรองกับแฟนเพลงใหม่ทั้งหมดเลย
ใช่
มันไม่ใช่การระบายอารมณ์แล้ว แต่มันคือการลุกขึ้นมาควบคุมสถานการณ์
เธอกล่าวกับแฟนเพลงตรงๆเลยว่า ถ้ารักหนู ดูหนูอย่างเดียว ไม่มีการเปรียบเทียบกับศิลปินท่านอื่น
เป็นการกำหนดขอบเขตที่ชัดเจนมาก เธอบอกว่ายินดีรับคำติชมเพื่อปรับปรุง แต่ขอให้ตัดสินเธอจากผลงานของเธอเอง
นี่ไม่ใช่การขอร้องอ้อนวอนนะ แต่มันคือการกำหนดความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับสาธารณชนขึ้นมาใหม่
ทึ่งกับวุฒิภาวะของเธอในตอนนั้นมาก และเธอยังนิยามตัวเองใหม่อย่างชัดเจนด้วยว่า
ครับ
หนูไม่ใช่ซุปเปอร์สตาร์ หนูคือนักเรียนที่มีอาชีพเสริมคือการร้องเพลง หนูเป็นลูกสาวของพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลง
โห
มันเหมือนการถอดหัวโขนของเพชรเม็ดงามที่คนอื่นสวมให้ แล้วบอกว่านี่คือตัวตนจริง ๆ ของหนู
เป็นคำประกาศที่ทรงพลังมากนะ มันคือการเปลี่ยนจากสถานะผู้ถูกกระทำทางความรู้สึก จากการถูกวิจารณ์ เปรียบเทียบ ด้อยค่า ไปสู่การเป็นผู้กำหนดเรื่องราวของตัวเองอย่างกล้าหาญ
เธอแค่บอกว่าให้รักเธอในแบบที่เธอเป็น
ใช่เลย เธอกำลังบอกว่านี่คือเงื่อนไขในการที่คุณจะรักฉัน โปรดรักและยอมรับฉันในแบบที่ฉันเป็นจริง ๆ ซึ่งมันสร้างความสัมพันธ์ที่จริงใจและแน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิมเสียอีก
หลังจากจุดนั้นบรรยากาศของโชว์ที่เหลือมันเปลี่ยนไปเลยนะคะ
เปลี่ยนไปเลยเหรอครับ
มันเต็มไปด้วยพลังบวกและความอบอุ่น เหมือนทั้งศิลปินและผู้ชมได้ผ่านวิกฤตทางอารมณ์ร่วมกันมา แล้วกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม
อืม
เธอกลับมาร้องเพลงอย่างมีความสุข มีการแจ้งข่าวดีเรื่องได้รับอนุญาตให้ใช้เพลงของครูพนมนพพร ทักทายแฟนคลับจากทั่วโลกที่ดูออนไลน์ บรรยากาศมันดีมากจริง ๆ
เหมือนกับว่าหลังจากที่หน้ากากของความเป็นมืออาชีพได้หลุดออกไป และทุกคนได้เห็นหัวใจที่เปราะบางของเธอแล้ว สายใยที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่ระหว่างศิลปินกับแฟนคลับ
กลายเป็นชุมชนเลย
ใช่ครับ กลายเป็นชุมชนที่พร้อมจะปกป้องและสนับสนุนซึ่งกันและกัน การแสดงที่เหลือจึงไม่ใช่แค่โชว์ แต่เป็นการเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ครั้งใหม่นี้
ภาพตอนจบมันเลยสวยงามมากค่ะ เธอขอบคุณทุกคนบนเวทีตั้งแต่แดนเซอร์ ทีมงานไปจนถึงแฟนเพลง ก่อนจะชวนทุกคนมาถ่ายรูปหมู่ด้วยกัน
เป็นภาพของการกลับมาของรอยยิ้มอย่างสมบูรณ์แบบ
ใช่ค่ะ กลับมาพร้อมพลังใจจริง
ถ้าจะสรุปภาพรวมการแสดงครั้งนี้มันเลยเป็นเหมือนบทเรียนชีวิตแบบเรียลไทม์เลยนะ
ๆ
มันเริ่มต้นด้วยการแสดงความเป็นมืออาชีพที่สมบูรณ์แบบ เดินทางผ่านจุดที่เปราะบางและเจ็บปวดที่สุดในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง และจบลงด้วยสายสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม
ที่ไม่ได้สร้างจากความสามารถอย่างเดียว
ใช่ แต่ถูกหล่อหลอมขึ้นมาจากความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจ
สิ่งที่เราได้เห็นมันจึงไม่ใช่แค่คอนเสิร์ต แต่คือภาพสะท้อนของศิลปินอายุน้อยที่ต้องแบกรับแรงกดดันมหาศาลในยุคดิจิตอล
ครับ
การร้องไห้ของเธอจึงไม่ใช่สัญลักษณ์ของความอ่อนแอ แต่มันคือความกล้าหาญที่จะยอมรับความรู้สึกของตัวเอง และสื่อสารมันออกมาตรงๆ ซึ่งท้ายที่สุดแล้ว มันกลับทำให้เธอและแฟนเพลงผูกพันกันลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม
และเรื่องราวนี้ก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราทุกคนได้ขบคิดต่อนะครับ ในยุคที่ทุกคนสามารถวิจารณ์ใครก็ได้ผ่านปลายนิ้ว ศิลปินคนหนึ่งถึงกับต้องร้องขอบนเวทีว่าอย่าเปรียบเทียบเธอเลย มันทำให้เราต้องกลับมามองตัวเองในฐานะผู้เสพสื่อ ว่าเราจะสามารถชื่นชมและวิจารณ์ผลงาน โดยเฉพาะกับศิลปินที่ยังเป็นเยาวชน ในรูปแบบที่สร้างสรรค์แทนที่จะบั่นทอนได้อย่างไร
และชุมชนแฟนคลับล่ะคะ
ใช่ครับ ชุมชนแฟนคลับ จะเปลี่ยนจากการเป็นแค่กลุ่มคนที่คอยจับผิด หรือเปรียบเทียบ ไปสู่การเป็นพื้นที่ปลอดภัย ที่คอยสนับสนุนและเยียวยาจิตใจของศิลปินที่พวกเขารักอย่างแท้จริงได้หรือไม่
เป็นโจทย์ใหญ่ที่น่าคิดจริง ๆ ค่ะ
นี่อาจจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่สังคมของเราต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปครับ
อุทิศเคราะห์กรรมจากความทรงจำห่างไกลกมลสาบอุทิศบาปเวรจงดล ให้แก่คนเป็นมารหัวใจ